ฝันว่ามาไหว้ปู่ฝันว่ามาไหว้ปู่พากันมาหน้าศาลพร้อมกับคณะนี่ล่ะสี่ห้าคนมาแล้วก็บัดนี้ก็เป็นสีทองเหลืองอร่ามสาดมาใส่เป็นเม็ดน้อยๆเม็ดน้อยละระยิบระยับ ไอ้หนูกี้นั่นน่ะแต่งตัวเป็นนุ่งสุดดินุ่งสุดคล้ายๆออกเหลืองๆทองๆทรงไทยเลยแล้วก็ผมแกก็ปล่อยยาวลงแต่ว่าห่างเป็นแสงระยิบระยับไปเป็นพุ่งออกจากศาลปู่นี่ล่ะใส่ลำโตเบิดสุคนเลยเหลืองอร่ามเป็นแสงระยิบระยับไปนำกันเบิดสุคนเลยจ้า
ครับ ครับ
จ้าก็บ่ได้เลขดอกแต่ว่า <laughs> ฝันมันจื่อบ่ค่อยได้จื่อได้แต่หม้องจั่งซี้จ้า
ฝันฝันเกี่ยวหม่องนี้เนาะ
จ้า จ้าว่าสิมา
หน้าศาลปู่ดำนี่เนาะแม่
จ้ายุยืน
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบเก้าเนาะวันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็วันหวยออกแล้วนะครับ วันนี้แอดก็จะมาพาชมบรรยากาศหน้าศาลปู่ดำสำหรับวันนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมและติดตามช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ ก่อนเราจะไปดูคลิปนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ วันนี้แอดก็จะไปตามตัวเลข อาจจะเป็นตัวเลขมงคลหรือว่า วันที่สามสิบก็ได้นะครับ วันนี้นะครับผม แล้วก็ ไปชมบรรยากาศ กันก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก่อนที่จะไปดูตัวเลขกันนะครับ ไปเลยครับ
เอ่อผู้ระเฝ้าคาสีก็ดีทั้งแม่ออกแม่ตนทุกผู้ทุกคนญาติโยมทุกคนที่มีส่วนร่วมเนาะ
วันนี้ก็มี สายบุญญาติธรรมจากวาปีนะคุณแม่คุณยายนะครับที่เคยมานั่งสมาธิ
เออเพิ่นมาแต่เพิ่นก็เด้อญาติโยมสาธุบอก เอ่อญาติโยมผู้มาทุกคนก็ดีผู้มาอุปถากผู้อุปถัมภ์ก็ดีเนาะปู่เนาะทุกผู้ทุกคน
สวดมนต์ให้ ที่นี่นะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาร่วมทำบุญเช้านี้นะครับ
อหย่างต่างๆก็ เอ่อให้มีโชคชัยใบเบอร์เด้อปู่เด้อมื้ออื่นเป็นมื้อนั้น ก็เพิ่นมาก็ยุคนี้ก็เอ่อบ่รู้ว่าสิอาศัยหยังเนาะปู่เนาะ การสร้างการแปลงก็ลำบากอยู่ฉะนั้นก็ เอ่อหยังก็ให้เพิ่นสมความปรารถนาทุกสิ่งอย่างให้เพิ่นได้เพิ่นดี เอ่อหรือว่าสิ่งสิ่งอย่างต่างๆ
วันนี้ก็จะมาร่วมสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ
ลูกหลานก็ เฮ็ดไปผู้เดียวเฮ็ดไปบ่เป็นเด้ปู่เอ้ย
เหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำนะครับผม
เดี๋ยวนี้ก็ความโตแล้วเด้ลูกหลานก็ได้ อืมคันบ่อาศัยปู่ วิหารก็สิเฮ็ดอยู่นี่อยู่นี่ปู่เอ้ยก็เฮ็ดได้เอ่อกับพื้นฐานนี้ก็นั่นขึ้นแล้วล่ะการการที่เฮ็ดไปได้ก็ต้องมีปัจจัยเด้ ปู่เอ้ย เอ่อขออัญเชิญเจ้าที่เจ้าฐานอยู่นี่
พวกลูกสุกๆก็สิมาซอยเด้อปู่เอ้ยบ่โศกบ่ได้มาเด้อยู่ไกล
หกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเทวดาอารักษ์ ให้ได้ให้ดีให้ผู้เพิ่นมาเพิ่นก็มาสวดมนต์ไหว้พระให้บุญให้ทานการกุศลตรงตรงนี้ก็
ที่สามสิบมื้ออื่นนี่ล่ะให้ปู่ปัดไปให้
เพิ่มพูน บารมีขึ้นเด้อปู่เด้อให้มีคุณความปรารถนาสาธุให้ได้ทุกผู้ทุกคนอ่ะ <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถามสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโค
ว่าได้
วินาส
ว่าได้คือบ่ว่าน้อยเกตว่าแม่อยากอายให้หยัง
ตุมาเต ภวัตวันตะลาม โยสุขิมทีขายุโกภวะอภิวัฒนาเส ลิสนิจังวุฒาม ปัจจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังชัยสิทธิทานังลาภังโสติมภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยาสวาสตวัสสาจะอาม จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง คาลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาม นุภาเวนัสถานสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง คาลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสถาน สุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสถานสุทธิภวันตุเต บุญท่านการกุศลให้พวกญาติโยมได้ทุกผู้ทุกคนเด้อ อันใดก็เอาไปบ่ได้ดอกมนุษย์นั่นน่ะอยู่ได้บ่ถึงร้อยปีญาติโยมเอ้ย เออนี่เฮาเฮ็ดอยู่นี่เฮาได้แล้ว เอ่อเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภพเจ้าภูมิเพิ่นได้กินได้อยากนำ เออเฮาก็ได้ในเมื่อเพิ่นได้กินได้อยากเพิ่นก็ให้เฮาคือเฮาไปหาคน เออคันเฮาบ่ให้เพิ่นเพิ่นหยังสิให้เฮาเฮาก็ต้องเป็นผู้ให้เพิ่น ให้เพิ่นอันไหนมันดีอันไหนมันนั่นเพิ่นก็ให้เฮานั่นล่ะ นั่นล่ะคือเพิ่นว่านั่นล่ะอันใดก็ได้เอาให้เฮาได้เด้อ
จ้าสาธุ
ให้ได้ให้ดีให้พี่น้องเฮาได้ดีทุกผู้ทุกคน
มามื้อนี้ก็หวังมาทำให้ปู่คักๆละมื้อเนี่ยมาทำให้ปู่ให้ย่าอุตสาละ
เออ บ่ถึงร้อยปีดอกเออปู่บอกไว้แล้วให้เฮ็ดไปสร้างไป
อือเพราะว่า เจตนามาแล้วเนาะ
เฮ็ดไป
ให้อยู่เย็นสบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อมาใหม่ก็มีอีกเด้อมื้อมาทำบุญน่ะ
มื้อนี้สัตหมดละแท้รับ
มีโชคมีลาภสา
คุณยาย
เลย
ธุ
คุณยายกลับมาอีก
จ้ะ
เนาะ
คุณยายกลับมาอีก
วันนี้ก็จะมาปฏิบัติธรรมเช่นเคย
จ้า
ปฏิบัติธรรมเหรอ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับ
สาธุให้มีสุข
สิได้บอกบักเอี้ยวเบิ่งให้ใหญ่สมดอกซ่องอัน ทรัพย์เทวดาให้บักเอี้ยวเฮ็ดอยู่พุ่นเห็นฮอดเจ้ามืออื่นน่ะ
อืม
เห็นไหม
บอกอีกบอกอีก
ไปใส่ก้อนบักเอี้ยวอ่ะ เปิดเบิ่งเห็นหมดอ่ะมืออื่นเจ้า เออ บอกหลานซ้ายเห็นให้เบิ่งทรัพย์เทวดาสันเห็นโลด เข้ามา
มหาศาล
สำหรับวันนี้คุณแม่คุณยายก็ได้นำ
ลาบเออให้ได้มื้อนี้เด้อหาน้อยก็ได้ปูมาขอก็
ผลไม้เหล้าไหไก่ตัวมาถวายปู่ดำวันนี้นะครับ
นี่ได้ไงก็ได้
ขอโชคปู่ดำวันนี้ก็พรุ่งนี้หวยก็ออกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราติดตามตัวเลขจากคุณแม่แหวน กันนะครับ ได้ยินข่าวว่าฝันดีนะครับ
ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ขอโชคขอมาเด้อ
วันนี้คุณแม่คุณยายก็มา
มาขอคักๆ
มาหลายหลายท่านหลายแม่วันนี้ วันนี้ก็จะมาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์
สบายแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ มีกุศลให้มีสุขมีหมานมื้อนี้
ขอโชคขอมา
มีสุขมีใจ
คักๆแม่เด้มื้อนี้มาขออีหลีอ้อหลอเด้ ขอ เอาคักๆละมื้อนี้
ศีลภาวนาให้ให้ได้สมบัติสมปรารถนานะ
อืมเออมาถือศีลภาวนานี่ เอาหาน้อยละก่อน
หาน้อยก่อน
เออหาน้อยก่อนเอาปูเอ้ย
หาน้อยเป็นค่าเป็นค่าเดินทางเด้อพ่อจ๋ามื้อเนี้ย
เออค่าเดินทางนี่ปูเอ้ยค่ารถก็ยังบ่ทันได้ให้อะไรกันนี่
วันนี้แอดก็จะมา ถามความฝันของแม่แหวนให้ฟังนะครับ ว่าคุณแม่แหวนได้ฝันยังไงนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก่อนที่จะมาที่วัดนะครับ คุณแม่ ก็ได้ฝันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะฝันยังไงก็รับฟังดูนะครับผม
จ้าฝันฝันว่ามาไหว้ปู่ฝันว่ามาไหว้ปู่พากันมาหน้าศาลพร้อมกับคณะนี่ล่ะสี่ห้าคนมาแล้วก็บัดนี้ก็เป็นสีทองเหลืองอร่ามสาดมาใส่เป็นเม็ดน้อยๆเม็ดน้อยระระยิบระยับไอ้หนูจี้นั่นน่ะแต่งตัวเป็นนุ่งชุดดินุ่งชุดคล้ายๆออกเหลืองๆทองๆทรงไทยเลยแล้วก็ผมแกก็ปล่อยยาวลงแต่ว่าหางเป็นแสงระยิบระยับไปเป็นพุ่งออกจากศาลปู่นี่ล่ะใส่ลำโตเบิดสุคนเลยเหลืองอร่ามเป็นแสงระยิบระยับไปนำกันเบิดสุคนเลยจ้า
ครับ ครับ
จ้าก็บ่ได้เลขดอกแต่ว่า <laughs> ฝันมันจื่อบ่ค่อยได้จื่อได้แต่หม้องจั่งซี้จ้า
ฝันฝันเกี่ยวหม่องนี้เนาะ
จ้า จ้าว่าสิมา
หน้าศาลปู่ดำนี่เนาะแม่
จ้ายืนอยู่หน้าศาลปู่ดำเลยค่ะเมื่อคืนนี่มาแล้วฝันพากันยืนอยู่หั้นเลยไอ้คนหนูจีน่ะก็แต่งตัวเป็นทรงไทยแล้วก็เป็นสไบเบี่ยงแบบผู้หญิงไปเลยอืมแกก็มีความศรัทธาคักไอ้หนูจีนั่น
อ๋อ อืม ครับ
เอ้อว่าสิพากันมาแล้วก็เลยฝันเกี่ยวส่ำนั้นล่ะจ้าก็เลยสะดืดขึ้นซ้ำ
เพิ่น
<laughs> บ่ทันได้โชคได้หมานซ้ำ
บ่ทันได้ บ่ทันได้ตัวโชคเพิ่นบ่ทันได้บอกตัวโชคเลยแม่นบ่
<laughs> จ้า จ้า จ้าบ่ค่ะ
อ๋อ
อ่าส่ำนี้ล่ะ
แล้วมื้อนี้คุณแม่สิมาเฮ็ดหยังแหน่
อ๋อมื้อนี้แม่ก็สิพาหมู่คณะที่คณะเคยมานี่ก็สิมาไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาให้ปู่แล้วก็แผ่เมตตาก็เฮาพึ่งปู่นั่นล่ะแต่ว่าเฮาหั้นมาขอโชคนำปู่
ครับ ครับ
แล้วก็เทิงเจ้าพ่อเจ้าแม่เทิงแม่อุสาสุผู้สุคนเทิงหลวงปู่ขาวเฮาก็สิมาขอโชคนำเพิ่นก็สิมาไหว้พระคือว่าเจตนาอยากมาไหว้พระสวดมนต์มาถือศีลคือมื้อนี้มันเป็นสิบห้าค่ำนะจ้า
ครับ
เคยมาแล้วศีลแปดค่ำแล้วก็เลยมาศีลนี้ต่อกันปู่สิให้จั่งใดบ่ให้จั่งใดก็แล้วแต่ปู่แต่ว่าเฮาก็เจตนาเฮาคิดว่าสิมาในจุดนี้แล้วเฮาก็เลยต้องมาจั่งซี้นะจ้าจ้า
เพื่อมาสวดมนต์แผ่บุญให้เพิ่นเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้ามาสวดมนต์ถือศีลอุโบสถรับศีลแปดค่ะ
หลังจากที่คราวที่แล้วมาปฏิบัติเป็นจั่งใดครับ
อ้าวก็พากันถืกฮานอยเบิดซุคนนั่นล่ะจ้ามาแล้วก็พากันถูกนำกันเบิดเลยล่ะมื้อนั้น
อืม ก็รู้สึกว่าได้รับโชครับหยังกลับคืนบ้านไปเนาะ
จ้าได้รับโชคเลย ค่ะค่ะมื้อนี้ก็ขอมามาก็พวกที่มาสวดนี่ก็คือว่าเพิ่นสิอยากฟังแบบใดแหน่ก็คือสิสวดให้เพิ่นอ่ามื้อนี้อาจสิสวดหลายแนวอยู่คันเพิ่นอยากฟังหยอดประกันก็คุณแม่ทุกคนก็คือได้ซุคนค่ะหยอดประกันหยอดประกันแล้วก็สิมาสวดเมตตาใหญ่ให้เพิ่นก็สิแผ่ไปจั่งซี้ล่ะจ้าก็สิสวดก็คือว่าสวดแล้วก็นั่งสมาธิให้เพิ่นไปนำเช้ากับเย็นก็คือมื้อเช้าก็คือกลับล่ะค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับผม ครับ
จ้า
โอ้งวดนี้ให้กลับขึ้นไปรับโชคใหญ่ๆเด้อคุณแม่อย่าถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เด้
ค่ะ ค่ะ ค่ะสา ธุ
อ
จ้าสา
ได้รับ
ธุ
มาแผ่บุญให้เพิ่นก็ได้รับ
จ้า จ้าจ้าสาธุ
สาธุครับ สาธุนำเด้อคุณแม่เด้อ
จ้า
ไปไปพุ่นแล้วไป
นี่นะครับ ก็วันนี้ก็มีมาเพิ่มเติมก็สองท่านนะครับ คุณแม่
จ้ามาเพิ่ม
คุณแม่สมหมายวันนี้นะครับ
กับแม่สุม
กับแม่แม่สมเตะ
จ้าแม่
ครับ แม่ยายคุณยายสมนะครับ คุณยายสมก็มาร่วมวันนี้ด้วยนะครับ
โชคมันแห่งสิมาหลายเด้อปู
แล้วก็มีน้องสาวคนเดิมนะครับ วันนี้ก็มานะครับผม
นั่นล่ะ
แม่บุญนา
เตอนั่นล่ะเป็นนั่นอันผู้นั้นมือขึ้นนี่
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันต่อนะครับผม
มาสอนค่ะแต่ก็ลังสั่ง
ขอเขาสามน้อยเลยมื้อนี้
น้อยเลยละมื้อเนี่ย
สิมาถือศีลภาวนา
วันนี้ก็มาขอพรคุณย่าอุตสานะครับ
มาขอพรจากพ่อจาก
ก็ถวายขนมผลไม้นะครับ วันนี้ ขอพรย่าอุตสาวันนี้นะครับ
เจ้านั่งใส
เต้ามีโชคมีชัยรวมกันเด้อมาน้ำกันให้โชคโชคน้ำกันขอให้รวยน้ำกันได้มาสร้างน้ำกันอีกเด้อ
สูบน้ำกันล่ะจังสิได้มาน้ำกันนี่บ่สันบ่มีอ่ะเดี๋ยวพามาเด้
คุณแม่
แต่บ่ได้เออขอคักขอนอยู่ไก่บ่เป็นอย่างนี้แม่อันนี้อยู่ไก่คักเด้นี่มาเนี่ย
ให้รับโชคกันทุกคนให้ถูกมีโชคไม่ใช่กันทุกคนเด้อครับ คุณแม่คุณยายก็ได้
องค์พรหมวิญญาณดวงวิญญาณอยู่นี่ทุกๆองค์ให้ลูกให้เต้า รวยๆเด้อขอให้มีโชคนะคะ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ ให้พวกลูกพวกเต้าสู้ฟ้าทั้งหลายจงจำเริญจำเริญหน่วยอายุวันนะสุขาภละอายุโสดไม่มาไม่โสดไม่ลาโสดดีไม่ใช่ด้วยก่อจ้าเอ้ยสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อขันบักหลงน้ำสอนของปันก่อนผู้ขาของผู้ซาขอให้ผู้ขามีปัญญาหลากหลายเรือล้นขอให้ผู้ขาพ้นเว้นหาประการ ขอให้ผู้ขานี่สีใสเสียเหลี่ยมแม้ไว้ใสซองไปทางไหนให้มีผู้ยองคือความขาปรารถนา สาธุสาธุเด้อทางไหนให้มีผู้เหลียวแลหลิงดับมีสุขมีลาภให้มีสีมีแสง สีใสเสียเหลี่ยมแววไว้ใส่ซองไปทางไหนมีผู้ยองคือความขาปรารถนานี่แหละ แต่สิ่งดีๆให้มีความสุขความเจริญเด้อลูกผู้ ลูกแล้วมีโชคมีลาภ สร้างก็สิหยุดไปหมด มันไม่เป็นไร
แม่ถวายขันบักเบงมันมา
คันบักเบงสั่น
ขันบักเบง ขันห้า
สาธุสาธุเด้อขันบักเบงงามซ้อนเขาพันก่อนผู้ขาขอบูชา
อื ม
ขอให้ผู้ขามีปัญญามากหลายเหลือล้นขอให้ผู้ขาพ้นเว้นหาประการ ขอให้ผู้ขานี่สีใสเหลี่ยมแววไว้ใสซองไปทางใดให้มีผู้ย่องคือความขาปรารถนา สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด
เด้ อเป็นบุญกุศลเด้้อ
อ โชคโชคมันมันมีโชคมีลาภเด้อคุณยายคุณแม่
มาบูสงบูชาได้บุญได้กุศลวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ ขันบักเบงงามซ้อนเขาปันกรผู้ขาขอบูชาขอให้ผู้ขามีปัญญามากหลายเหลือล้นขอให้ผู้ขาพ้นเว้นหาประการ ขอให้ผู้ขานี่สีใสเหลี่ยมแววไว้ใสซองไปทางใดให้มีผู้ย่องคือความขาปรารถนาเด้อสาธุสาธุสาธุเด้อ
สาธุแม่อุตสาเอ้ยลูก
ให้มี ผู้ย่องผู้สองมีผู้เหลี่ยมเห็นเหลี่ยมเขาบูชากะไก่ผู้
เต้าเอาขันบักเบนมาบูชาเด้ อแม่อุตสาเอ้ยอ้าวใคร
ขามีโชคมีลาภให้ม
มีโชคีมีชัย
สาบรรดาศักดิ์
ขึ้นก็ได้
ไปทางใดให้มีแต่ผู้เหลียวเบิ่งเหลียวแลเด้อให้มีสีใสเหลี่ยม
มีโชคมีหมานเด
แววไว้ใสซอ้งล่ะ
อมื้อนี้
สา
ขึ้นก็ได้
ธุ เด้
แต่ว่าอาจารย์ดีให้ตื่นเฮาสิมาสวดอันเมตตาใหญ่ซะละฮึแม่
อ
มาสวดพี่ก็ได้บ่ มาสวดให้แม่อุตสาฟังนี่ก็ได้
สวดนี้ก็ได้มีตอนนี้
อือฮึ
สวดนี้ก็ได้ว่าสวดนี้
แม่นนั่น
สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแต่ก็ยัง ไม่มีตัวเลขอะไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับรอติดตามชม คลิปต่อไปนะครับสำหรับ การปฏิบัติธรรมของ คุณแม่คุณยายนะครับที่ได้มาวันนี้นะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ